ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเรือนยอดหรือศาลาเรือนยอด มีหน้าต่างทางทิศตะวันออก อันเปิดไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้ก็ตาม เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นมา แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ส่องเข้าไปทางหน้าต่างแล้ว จะปรากฏอยู่ที่ส่วนไหนแห่งเรือนนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จะปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าพื้นดินไม่มี แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจะปรากฏที่ไหน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จะปรากฏในน้ำพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าฝาเรือนด้านทิศตะวันตกไม่มี แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจะปรากฏที่ไหน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จะปรากฏที่พื้นดินพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าน้ำไม่มี